สนับสนุนโดย รสชาติต้องยกให้ตราแม่ครัว
สวัสดีครับ นี่คือ 360 องศา Go Green ช่วงเวลาของคุณ ช่วงเวลาของโลกกับผม แซคธนินวัฒน์พัฒนาวิรคุณ กับมิติใหม่ channel 5 Go Green ภายใต้สถานีเพื่อความมั่นคงด้านสิ่งแวดล้อม ในข่าวภาคค่ำททบ5วันนี้เรื่องจริงความเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศสุดขั้วน่าติดตามดังนี้ครับ เฮอริเคนมิลตันก่อตัวในอ่าวเม็กซิโก คาดขึ้นฝั่งถล่มซ้ำฟลอริดากลางสัปดาห์นี้ บอสเนียและเฮอร์เซโกวีนาเจอสภาพอากาศสุดขั้วเล่นงานทำผู้เสียชีวิตอย่างน้อย 16 คน องค์กรสกีโลกทน climate change ไม่ไหว ร้องอุตุโลกให้ช่วยต่อสู้กับหิมะละลายจากโลกร้อน ในการพูดคุยเพื่อนำไปสู่การ Go Green วันนี้ มาดูทุกปัญหาน้ำในช่วงปลายฝนต้นหนาว ก็เราจะไม่ได้มีแต่เรื่องของน้ำมากอย่างเดียว น้ำแล้งก็ต้องหยิบมาพูดถึงตั้งแต่เนิ่นๆด้วย กับผู้อำนวยการส่วนอุตุนิยมวิทยาเกษตร กรมอุตุนิยมวิทยา คุณสุรพงษ์สาระปะ ในการจับตาสภาพอากาศสุดขั้วเล่นงานโลกจันทร์ที่ 7 ตุลาคม 2567 มาเริ่มที่เรื่องแรกการเอาใจช่วยชาวอเมริกันในรัฐฟลอริดาให้ผ่านพ้นภาวะการที่ในสำนวนไทยใช้คำว่าเคราะห์ซ้ำกรรมซัดครับ เนื่องจากว่าเมื่ออาทิตย์ก่อนเพิ่งโดนเฮอริเคนเฮเรนถล่มยับมาหยกๆ แล้วอีกไม่กี่วันนี้ก็จะเจอกับพายุลูกใหม่ที่จะพุ่งเข้าใส่ซ้ำจุดเดิมเมื่อ พายุเฮอริเคนลูกล่าสุดที่ก่อตัวในอ่าวเม็กซิโกที่ชื่อว่ามิลตัน กลางสัปดาห์นี้จะเคลื่อนขึ้นฝั่งรัฐฟลอริดาสหรัฐอเมริกาจุดเดิมที่โดนเฮอริเคนเฮเลนถล่มเมื่อต้นสัปดาห์ที่แล้วครับ อ่าวเม็กซิโกนั้นอยู่ทางใต้ของประเทศสหรัฐอเมริกานะครับ แล้วก็อยู่ทางตะวันออกของประเทศเม็กซิโกด้วย เป็นแหล่งทรัพยากรน้ำมันและก๊าซธรรมชาติที่สำคัญของอเมริกา จุดที่อยู่ประมาณกึ่งกลางครับระหว่างประเทศเม็กซิโกกับคาบสมุทรยูคาทาน เป็นจุดที่มีการก่อตัวของเฮอริเคนมิลตันที่ทวีความรุนแรงขึ้นอย่างรวดเร็วนะครับ ภาพถ่ายดาวเทียมโนอาถ่ายเห็นเป็นกลุ่มเมฆกลมๆหมุนๆครับอยู่ที่บริเวณในอ่าวเม็กซิโกนี้ที่ล่าสุดครับยังอยู่ใกล้ๆกับชายฝั่งเม็กซิโก ส่วนรัฐฟลอริดาสหรัฐอเมริกาเป้าหมายของการขึ้นฝั่งของเฮอริเคนมิลตันที่จะพุ่งเข้าหาก็คือติ่งทางแผ่นดินใหญ่ที่ยื่นลงมานี้ครับอยู่ทางด้านขวามือบนนี้ เมื่อเอาข้อมูลการคาดการณ์เส้นทางพายุของโนอาทาบลงไปบนแผนที่ดาวเทียมนี้ก็จะเห็นว่าเฮอริเคนมิลตันนั้นมีทิศทางการเคลื่อนตัวไปทางตะวันออกเฉียงเหนือและจะขึ้นฝั่งฟลอริดาในช่วงของบ่ายวันพุธตามเวลาท้องถิ่น หรือก่อนจะรุ่งเช้าวันพฤหัสบดีตามเวลาในประเทศไทยนะครับศูนย์เฮอริเคนแห่งชาติหรือ NHC ระบุด้วยว่ามิลตันนั้นจะมีความรุนแรงระดับ 3 ตอนขึ้นฝั่งครับและจะมีอันตรายต่อชีวิตและทรัพย์สินในบริเวณชายฝั่งตะวันตกของคาบสมุทรฟลอริดาจากคลื่นพายุซัดฝั่งและลมกระโชกแรงตั้งแต่คืนวันอังคารหรือวันพุธได้นะครับอย่างตอนนี้ครับก็มีฝนตกหนักในบางพื้นที่ของฟลอริดาก่อนพายุจะขึ้นฝั่งมาถึงแล้วนะครับเนื่องจากว่าเมฆส่วนหน้าของพายุนั้นได้เข้าปกคลุมฟลอริดาเกือบทั้งหมดครับโดยคาดว่าช่วงที่พายุเข้าบางพื้นที่จะมีฝนตกหนักได้ถึง300มิลลิเมตรมีคำเตือนชาวอเมริกันด้วยว่าการซ่อมแซมและกู้คืนความเสียหายของอาคารบ้านเรือนที่เกิดจากเฮอริเคนเฮเรนทำลายเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนั้นควรจะเร่งทำให้เสร็จภายในเย็นวันอังคารนะครับเพราะว่าหลังจากนั้นการทำงานเหล่านี้จะเสี่ยงอันตรายจากลมกระโชกแรงที่มาจากเฮอริเคนมิลตันได้สูงเลยครับสำหรับหลายรัฐทางตะวันออกเฉียงเหนือของสหรัฐอเมริกาที่โดนเฮอริเคนเฮเลนถล่มในรอบที่แล้วก็จะไม่เจอเคราะห์ซ้ำกรรมซัดนี้ด้วยนะครับเพราะว่าหลังจากพายุขึ้นฝั่งทางตะวันตกของฟลอริดาแล้วพายุไม่ได้เคลื่อนขึ้นไปทางเหนือครับแบบเฮอริเคนเฮเรนแต่จะใช้เวลาเพียงไม่ถึงวันครับตัดข้ามไปลงสู่ทะเลแอตแลนติกครับอย่างไรก็ตามก็ยังต้องติดตามกันด้วยครับว่าจะมีผลกระทบกับชาวฟลอริดามากน้อยเพียงใดจากการโดนเฮอริเคนลูกนี้โจมตีครับ จากอเมริกาก็ข้ามฟากไปทางฝั่งยุโรปนะครับมีสถานการณ์ฝนตกหนักรุนแรงในช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาทำให้คนเสียชีวิตเป็นจำนวนมากเลยนะครับเมื่อ ได้เกิดฝนตกหนักน้ำท่วมฉับพลันและดินโคลนถล่มในบอสเนียและเฮอร์เซโกวีนาทำให้มีผู้เสียชีวิตอย่างน้อย 16 คนครับบอสเนียและเฮอร์เซโกวีนานั้นหรือจะเรียกสั้นๆอย่างไม่เป็นทางการว่าบอสเนียครับเป็นประเทศที่ตั้งอยู่ระหว่างยุโรปใต้และยุโรปตะวันออกเฉียงใต้ในคาบสมุทรบอลข่านครับเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาได้เกิดฝนตกหนักรุนแรงจนเกิดน้ำท่วมฉับพลันและดินถล่มในหลายพื้นที่สื่อบอสเนียรายงานว่าหินจากเหมืองใกล้เคียงได้ไหลลงมาทับหมู่บ้านดอนยายับลานิกาซึ่งส่งผลให้มีผู้เสียชีวิตอย่างน้อย 16 คนครับและบาดเจ็บอีกหลายสิบคนส่วนเมืองคอนยิฟส์ถนนหลายกิโลเมตรก็จมอยู่ใต้น้ำสะพานโดนทำลายไม่มีไฟฟ้าและโทรศัพท์ใช้ครับเหตุการณ์สภาพอากาศสุดขั้วที่เกิดกับบอสเนียนี้ได้รับการเชื่อมโยงว่าเป็นผลมาจากการเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศที่เกิดจากการกระทำของมนุษย์ครับเนื่องจากว่าอากาศที่ร้อนขึ้นจะสามารถกักเก็บความชื้นมาสร้างฝนให้ตกได้มากขึ้นครับช่วงฤดูร้อนที่ผ่านมาภูมิภาคบอลข่านที่ไม่ใช่เฉพาะแค่บอสเนียนั้นก็เผชิญกับอุณหภูมิที่ร้อนเป็นประวัติการณ์ทำให้เกิดภัยแล้งมาแล้วนะครับนักวิทยาศาสตร์บอกว่าดินที่แห้งแล้งเนี่ยครับเป็นอุปสรรคสำคัญต่อการซึมของน้ำลงสู่ดินเมื่อเจอกับฝนที่ตกหนักลงมาอย่างรุนแรงในช่วงเวลาอันสั้นครับและนี่เองที่ในช่วงที่ไม่กี่วันที่ผ่านมาครับก็มีรายงานน้ำท่วมในโครเอเชียมอนเตเนโกรแต่โชคดีที่ความเสียหายมีน้อยและไม่มีผู้เสียชีวิตครับ ในขณะที่เราเคยคุ้นชินกับคำว่าปัญหาการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศที่ทำให้เกิดอากาศสุดขั้วเป็นพวกฝนตกหนักน้ำท่วมดินถล่มและน้ำแล้งแต่ก็มีผลกระทบกับอีกภาคส่วนหนึ่งครับที่อาจจะดูไกลตัวคนไทยแต่การได้รับผลกระทบรุนแรงของพวกเขานั้นกลับจะมาสร้างปัญหาภัยพิบัติที่จ่อประตูหน้าบ้านเราเพื่อเตรียมเล่นงานเราในไม่ช้านี้ด้วยนะครับเมื่อ องค์กรกำกับดูแลกีฬาสกีระดับโลกขอความช่วยเหลือจากองค์การอุตุนิยมวิทยาโลกหรือ WMO ในการจัดการกับภัยคุกคามที่อาจส่งผลกระทบอย่างรุนแรงต่อกีฬาฤดูหนาวจากการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศครับเรื่องนี้เกิดจากการที่สกีรีสอร์ททั่วโลกเผชิญปัญหาความจริงของสภาพอากาศที่อุ่นขึ้นอย่างต่อเนื่องเดียวกันครับจนส่งผลให้หิมะลดลงและฤดูการเล่นสกีสั้นลงทำให้เกิดผลกระทบต่อเนื่องไปสู่เศรษฐกิจของพื้นที่ท่องเที่ยวที่พึ่งพากีฬาฤดูหนาวเป็นหลักครับสหพันธ์สกีและสโนว์บอร์ดนานาชาติหรือ FIS จึงขอจับมือกับองค์การอุตุนิยมวิทยาโลกหรือ WMO ของสหประชาชาติเพื่อใช้ความเชี่ยวชาญในการจัดการกับภัยคุกคามที่อาจส่งผลกระทบอย่างรุนแรงต่อกีฬาฤดูหนาวในยุคของการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศที่มีความชัดเจนยิ่งขึ้นนะครับประธานฟิสบอกว่าการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศนั้นถือเป็นภัยคุกคามที่มีอยู่จริงต่อการเล่นสกีและสโนว์บอร์ดครับซึ่งปัจจุบันการใช้หิมะเทียมแทบจะเป็นเรื่องปกติสำหรับการแข่งขันทั้งในระดับรายการ World Cup หรือการแข่งขันชิงแชมเปี้ยนโลกและการแข่งขันกีฬาโอลิมปิกเลยครับทำให้ต้องใช้ทรัพยากรน้ำและพลังงานจำนวนมหาศาลเพื่อผลิตหิมะเทียมนี้มาทดแทนครับสำหรับฤดูกาลปี 2566 ถึง 2567 นั้นฟิสได้จัดการแข่งขันระดับ World Cup ทั้งหมด 616 รายการใน 166 สถานที่ทั่วโลกเลยนะครับแต่ก็มีถึง 26 รายการที่ต้องยกเลิกไปเนื่องจากว่าสภาพอากาศที่ไม่เหมาะสมครับผู้อำนวยการ WMO กล่าวว่าธารน้ำแข็งที่ละลายหิมะและน้ำแข็งที่ลดลงรวมถึงชั้นดินเยือกแข็งละลายกำลังส่งผลกระทบอย่างรุนแรงต่อระบบนิเวศภูเขาชุมชนและเศรษฐกิจครับและจะยิ่งเลวร้ายมากยิ่งขึ้นในระดับท้องถิ่นระดับประเทศและระดับโลกในอีกหลายศตวรรษข้างหน้าครับสำหรับการลงนามความร่วมมือนี้เกิดขึ้นไม่กี่วันหลังจากที่สภาท้องถิ่นในแคว้นดูฟทางตะวันออกของฝรั่งเศสนั้นประกาศปิดลานสกี1ใน 3 ของรีสอร์ทเมตาเบียฟเนื่องจากว่ารีสอร์ทหลายแห่งครับจำเป็นต้องเปลี่ยนรูปแบบการท่องเที่ยวอย่างเร่งด่วนจากการพึ่งพาหิมะได้ลดลงและการเกิดหิมะที่ไม่แน่นอนมากขึ้นส่งผลให้โมเดลธุรกิจเดิมไม่สามารถดำเนินต่อไปได้อีกครับเมื่อต้นปีนี้สภาบริหารของ WMO ก็ได้ตัดสินใจยกระดับเรื่องคริโอสเฟียร์หรือพื้นที่ที่มีน้ำแข็งและหิมะเป็นหนึ่งในลำดับความสำคัญสูงสุดเช่นกันนะครับเนื่องจากความกังวลที่เพิ่มขึ้นเกี่ยวกับการละลายของหิมะน้ำแข็งและดินเยือกแข็งครับเพราะว่าปัจจุบันนะครับประมาณ 70% ของน้ำจืดในโลกนั้นอยู่ในรูปของหิมะหรือน้ำแข็งครับและประมาณ 10% ของพื้นที่ผิวโลกนั้นมีการปกคลุมด้วยธารน้ำแข็งหรือแผ่นน้ำแข็งครับจึงหมายความว่าการเปลี่ยนแปลงในคริโอสเฟียร์นั้นจะส่งผลกระทบต่อคนทั้งโลกได้เลยนะครับ ผมกำลังชี้คุณผู้ชมเห็นถึงความหลากหลายของข้อมูลที่เป็นปัจจัยเสี่ยงกับชีวิตเราในปัญหาทุกๆด้านครับจากเรื่องของสิ่งแวดล้อมและการเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศย้ำให้เราต้อง Go Green ไปด้วยกันนะครับด้วยการลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกเราถึงจะหยุดยั้งและรับมือกับโลกที่เปลี่ยนแปลงนี้ได้ทุกเรื่องครับ ในช่วงของการพูดคุยเพื่อนำสู่การ Go Green วันนี้จะเป็นประโยชน์ต่อคุณผู้ชมหลาย ๆ ท่านอย่างมากเลยครับ ก็เพราะว่าตอนนี้เป็นช่วงปลายฝนต้นหนาวแล้ว การพูดถึงปัญหาน้ำคงไม่ใช่เพียงแค่พูดถึงแต่เรื่องน้ำมาก ในไทยตอนบนก็ต้องพูดถึงน้ำแล้งที่ต้องหยิบยกมาพูดกันตั้งแต่เนิ่น ๆ ด้วยนะครับ เราจะไปเจาะทุกปัญหาน้ำในช่วงเวลานี้กับแขกรับเชิญของเราครับผู้อำนวยการส่วนอุตุนิยมวิทยาเกษตรกรมอุตุนิยมวิทยาคุณสุรพงษ์สาระปะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณธนินวัฒน์ครับ
<laughs> ขอบคุณที่มาร่วมรายการนะครับ
ครับ
วันนี้จะมาบอกอะไรคุณผู้ชมทางบ้านครับ
วันนี้เราจะมารู้ถึงสถานการณ์ฝนของบ้านเรานะครับว่าต้นปีมันเกิดอะไรขึ้นแล้วทำไมพอปลายปีน้ำท่วมเยอะ แล้วอนาคตข้างหน้าช่วงใกล้ๆเนี่ยมันจะมีน้ำท่วมใหญ่แบบที่เกิดขึ้นที่เชียงใหม่ไหมสถานการณ์เป็นยังไงแล้วพื้นที่ไหน ที่ฝนน้อย
ครับ
แล้วกรุงเทพมหานครนะครับจะมีน้ำท่วมไหม
ข้อมูลต่างๆนี้เป็นวิทยาศาสตร์ไม่ให้เกิดความตื่นกลัว
นะครับ ใช่ครับเพราะตอนนี้มีข่าว มาจะมีพายุเข้ามากรุงเทพน้ำจะท่วมเหมือนเชียงใหม่บางทีก็บอกว่าน้ำท่วมเชียงใหม่ในรอบ100
มากมาย
ปีกรุงเทพมีคนพูดถึงเรื่องของปี54แล้ว
ครับ งั้นข้อมูลเหล่านี้เดี๋ยวคุณผู้ชมจะได้ทราบไปด้วยกันครับกับ360องศา Go Green ครับ